สวัสดีครับผม โอเค <laughs> เล่นแต่เกมแบบนี้ซะเลยคนเขาเบื่อแล้วล่ะ อะไรวะเนี่ย ว่าแต่มันเล่นยังไงวะ เข้ามาก็เล่นแล้วนะผมนะ ไม่ได้ ดูการอ่านการสอนเขาเลย เอาอะไรหาย โอ้โหอะไรกันเนี่ย สงสัยต้องไปปรับอะไรลงหน่อยแล้ว โอ้โห มาอย่างนี้เลย มาอย่างนี้เลย ดูกระตุกกระตุกแท้ เดี๋ยวนะ กูปรับอะไรลงก่อน ตายแล้ว นี่ต้องปรับอันนี้ลงเออ โอเค มา พร้อมแล้วรอบนี้พร้อมแล้ว มาเลยกูพร้อมบวกแล้วไอ้พวกกระจอกกระเจี๊ยบ เดี๋ยวนะเราเล่นปืนเลยไหนลองเล่นพกนี่ นี่พกเท่ว่ะ สั้นมาเซียว ตบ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 ตาย ดับสนิท ดับสนิท เอา กูยิงคู่ <laughs> ยิงคู่มันเลยเนี่ย โอ้โห โหดเกิน มา เอามีดจ้วกไง ไปเอามีดจ้วก อืม อืม อือหือ แล้วก็ให้คิวกระตุกไอ้เว้น โอ้โห เกมแม่งก๊อปปี้กันเห็นเลยนะเนี่ย ก๊อปปี้กันกี่เกมวะเนี่ย เอ้ยสัตว์อะไร อะไร อะไร โอ้โห ใช้เวลาไปเนี่ย ก็คอมเมนต์มา <laughs> ไม่ว่ากันผม อะไรวะเนี่ย มีพี่กำลังเล่นเลย คอมเมนต์มาเสย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห เป็นกลุ่มนั้น เอาระเบิดไปกินอยู่เป็นกลุ่มแบบนั้นอ่ะ เอาระเบิดไปกินเลย เฮ้ย เอาสวัสดีวัยรุ่น เดี๋ยวนะ ปืนกูจะหมด ปืนกูจะหมด โอ้โห ห้องเดียวมีปืนเหมือนกันหมดเลยเหรอ โอ้โห เดี๋ยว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  โอ้ย เดี๋ยวนะ กูพยา พยา โอ้โห เกมแม่งก๊อปกันข้างบน มาดิ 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 เอาดิ เก่งไหมน้อง เก่งเหรอ เดี๋ยวนะ ยิงกู ใครยิงกู โอ้ มึงจะยิงอะไรก็ตกใจหมด แตกไป อย่า ไม่ใช่ปืนมาสักที ไปได้หมด อ้าว ข้างบน ข้างบน อ้าว เร็วชิบหายเลย เอ้ย เอ้ย โอ้ มันคงตายแล้วไอ้สัตว์ โอ้โห มันคงตาย ไม่ตายจริงเหรอ <laughs> กลัวพวกหยองค่อยตายนะไอ้เวรเอ้ย อะไรของมึงเนี่ย นี่ห้องอะไร ไม่มีอะไร โอ้ ห้องแม่งน่ากลัวชิบหาย เฮ้ย ไอ้ซันนี่ทางอะไรวะ ไปดูหน่อยดิ อยู่ตรงช่วงการสำรวจ เอ้ย อะไรของมึงเนี่ย ไอ้สัตว์ เออ อะไรของมึง ไอ้กูนั่งทำไมลุก เกิดขึ้น สวย เอ้ย ไม่เห็นกูเหรอ ไม่เห็นกูเหรอ เฮ้ย วิ่ง <laughs> อะไรวะเนี่ย ไปไหนหมดวะ อ๋อ วิ่งไปไหนกัน อ๋อ อยู่นี่ เอ้ย กู เอ้ย ทำไม เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทำไมกูยิงมึงไม่ตาย เดี๋ยวนะ มึงปักแตกหรือเปล่าวะเนี่ย สัตว์ เอา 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 ไอ้สัตว์ <laughs> เฮ้ย เหี้ย อะไรหลอนแล้ว หลอนแล้ว อี เดี๋ยว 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 แม่งปืนกูบักหรือเปล่าวะเนี่ย ไอ้สัตว์ โอ้โห หลอนแล้วเนี่ย โอ้โห เน็ตปิงไอ้สัตว์ เรียกพก เรียกพก เปลี่ยนปืนละ กูเปลี่ยนปืน <laughs> เอาไอ้สัตว์ สุดยอด กดไลค์เลยครับตอนนี้ <laughs> ถ้ากูปิดได้ปืนนี้ก็ได้ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย สุดยอดจริง เอา โอ้ ตกใจหมด มึงโดดมาอย่างนี้เลย อะไรล่ะ สอยหัวเลย อะ อะไรหมดวะ เฮ้ย โอ้โห โดดมาอย่างนี้เลย เฮ้ย เฮ้ย เอามึงก่อน เอามึงก่อน เห็นกูไหมน้อง เห็นไหม สวย มาเปลี่ยนปืน เปลี่ยนปืน เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห กู อ้าว กูตายติดสากอีก โอ้โห อ้าว จบ โอเค